Xiaomi 12 vs realme GT2 Pro 2 มือถือจาก 2 ค่ายดังในงบประมาณเดียวกันครับ ในรอบนี้เราจะมา vs กันแบบเทียบสเปค แต่จริงๆนะครับต้องแจ้งคุณผู้ชมไว้ก่อนว่าผมเนี่ยเคยรีวิวมือถือทั้ง 2 เครื่องนี้มาแล้ว ดังนั้นจะสามารถบอกได้เลยนะครับว่า 2 รุ่นนี้เนี่ยแตกต่างกันอย่างไรและเหมือนกันอย่างไร และรายละเอียดต่างๆนะครับของคลิปวิดีโอนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับก่อนไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาพวกเราอัปเดตได้เองนะครับเมื่อกดแล้วเอาว่าไปรับชมในคลิปนี้พร้อมกันได้เลยครับกับผมดุยมาริอัพ Let's go อันดับแรกนะครับก็ต้องพูดถึงเรื่องของการดีไซน์นะครับคือการดีไซน์เนี่ยเรียกได้ว่าแตกต่างกันประมาณนึงเลย ซึ่งก็อยู่แล้วแต่ปัจเจกบุคคลนะครับแล้วแต่ว่าจะชอบแบบไหนมากกว่ากัน ซึ่งความคิดเห็นส่วนตัวนะครับย้ำว่าความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมจะชอบการดีไซน์ของ realme GT2 Pro มากกว่า ด้วยความที่ตัวที่ผมได้มานะครับมันจะเป็นวัสดุรักโลก ซึ่งมองไกลๆเนี่ยโอ้โหสวยมาก มองใกล้ๆยิ่งสวยเข้าไปใหญ่นะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันสวยจังเลยนะฮะแล้วการวางตำแหน่งกล้องหน้าไม่เหมือนกันนะครับในฝั่งของ Xiaomi 12 เนี่ยจะวางไว้ตรงกลางตัวเครื่อง ส่วน GT2 Pro ครับจะวางไว้มุมบนซ้ายนั่นเอง ซึ่งในฝั่งของ GT2 Pro นะครับผมมองว่าการเซลฟี่หรือว่าการถ่ายภาพกล้องหน้าเนี่ยจะดูลำบากนิดหน่อยด้วยความที่มันอยู่มุมนะครับคือปัจจุบันผมก็ยังไม่ชินมือถือที่แบบว่าจะต้องถ่ายเซลฟี่ตรงมุมอะไรแบบนั้นเลยนะครับโอเค เริ่มเข้าสู่สเปคกันดีกว่าครับในด้านของหน้าจอทั้งคู่แตกต่างกันมากๆเลยนะครับเริ่มต้นที่ในฝั่งของ Xiaomi 12 ครับตัวนี้ให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.2 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น AMOLED ค่า refresh rate ครับให้มาที่ 120 Hz โดยหน้าจอของเขาตัวนี้ครับครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass Victus แถมตัวนี้ครับยังรองรับขอบเขตของสีได้ที่ 68,000 ล้านสีนะครับโอ้โห จัดหนักจัดเต็มจริงๆ แถมยังรองรับ HDR10 Plus นะครับส่วนในฝั่งของ GT2 Pro นะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 6.7 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น 2K Plus นะครับหรือว่า WQHD Plus ขนาดหน้าจอเลือกใช้เป็น LTPO 2 AMOLED นะครับค่า refresh rate เนี่ย 120 Hz และตัวนี้ยังครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass Victus นะครับแล้วก็รองรับขอบเขตของสีได้ที่ 1,000 ล้านสีนะครับรองรับ HDR10 Plus ด้วย คือในด้านของหน้าจอครับมันต่างกันมากพอสมควรเลย ต่างกันตั้งแต่ขนาดหน้าจอครับคือถ้าเกิดว่าใครเป็นสายแบบว่าใช้งานมือถือมือเดียวนะครับอยากจะได้มือถือเล็กๆพกพาง่ายๆเนี่ยแนะนำเป็น Xiaomi 12 ดีกว่าเพราะว่าในฝั่งของ GT2 Pro 6.7 นิ้วก็ถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับส่วนในด้านของความละเอียดนะครับถามว่าต่างกันมากไหม 2K กับ Full HD Plus คือเอาจริงๆนะจากที่ผมใช้งานมาเนี่ยผมมองว่าความละเอียดมันแทบไม่ต่างกันเลยด้วยความที่เจ้าตัว Xiaomi 12 เนี่ยมันหน้าจอเล็กแถมความละเอียดมันเป็น Full HD Plus เนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าจอมันค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็คมมากๆเลยแถมตัวนี้เนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าสีเนี่ยชัดแล้วก็แจ่มมากๆ ส่วนตัวผมเทใจไปในฝั่งของหน้าจอ Xiaomi 12 นะจากการใช้งานจริงครับคืออันนี้ผมไม่ได้อวยเลยนะ รู้สึกว่าจอของเขาเนี่ยมันคมกว่า แต่ข้อดีของในฝั่งของ GT2 Pro ก็มีเหมือนกันนะครับอย่างเช่น panel หน้าจอเป็น LTPO นะครับซึ่งก็จะสามารถปรับค่า refresh rate ให้เราได้อัตโนมัตินะครับตามแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราเข้าไปนะครับเวลาใช้แอปที่ไม่ใช้ค่า refresh rate เยอะเนี่ยก็จะช่วยให้เราเนี่ยประหยัดแบตเตอรี่ได้เยอะมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ต้องพิจารณากันก็คือในด้านของน้ำหนักตัวเครื่องครับแน่นอนว่า Xiaomi 12 เนี่ยมันเครื่องเล็กกว่ามันจะต้องเบากว่าอยู่แล้วนะครับแต่มันไม่ได้เบาก ถึงขั้นแบบเบากว่ามากๆเลยเพราะว่าในฝั่งของเจ้าตัว GT2 Pro เนี่ยมันเป็นวัสดุรักโลกนะครับทำให้เครื่องเนี่ยเบานะครับแล้วก็เบามากๆเลยส่วนตัวผมรู้สึกว่าชอบทั้งคู่นะครับในด้านของน้ำหนักนะถ้าใส่ซิมครับทั้งคู่จะเป็นแบบ Dual Slot นะครับแล้วก็ไม่สามารถรองรับ SD card ได้ทั้งคู่เลยนะครับผมแล้วก็การกันน้ำกันฝุ่นนะครับในฝั่งนี้เจ้าตัว realme GT2 Pro จะทำได้ดีกว่าเพราะว่าตัวนี้จะเป็นการกันน้ำแบบกระเซ็นนั่นเองนะครับไม่ใช่กันน้ำลึกนะส่วน Xiaomi 12 เนี่ยน่าเสียดายครับไม่มีมาให้จริงๆซีรีส์เรือธงเนี่ยผมบอกไปหลายๆคลิปนะครับผมรู้สึกว่ามันควรที่จะได้มาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นมาให้สักหน่อยนะครับก็อาจจะมองจุดนี้เป็นข้อพิจารณาก็ได้นะครับระบบรักษาความปลอดภัยครับทั้งคู่เนี่ยก็จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอนะครับแล้วก็ระบบจดจำใบหน้าเหมือนกันเลยในด้านการทำงานครับจะรันมาด้วยกับ Android 12 ทั้งคู่ส่วน UI เนี่ยแตกต่างกันนะครับ Xiaomi แน่นอนจะเป็น MIUI นะครับ MIUI เวอร์ชัน13 ส่วนในฝั่งของ Realme เลือกใช้เป็น realme UI เวอร์ชัน3.0 นั่นเองนะครับชิปเซ็ตเลือกใช้เป็นตัวเดียวกันนะครับก็คือ Qualcomm Snapdragon 8 Gen 1 Octa Core ครับ GPU ครับเลือกใช้เป็น Adreno 730 เหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกว่ามันต่างก็คือในด้านของระบบเสียงนะครับคือทั้งคู่นะครับรองรับลำโพงคู่แบบสเตอริโอนะครับแล้วก็รองรับ Dolby Atmos อีกต่างหากแต่สิ่งที่พิเศษก็คือในฝั่งของ Xiaomi 12 ตัวนี้ครับเขาได้คนจูนลำโพงที่ดีขึ้นมาหน่อยครับอย่าง Harman Kardon นะการดูสื่ออะไรต่างๆเนี่ยผมจะเทใจไปในฝั่งของเจ้าตัว GT2 Pro มากกว่าด้วยความที่จอมันใหญ่กว่านะครับดูอะไรจะสะใจกว่านะส่วนถ้าพูดถึงการเล่นเกมครับทั้งคู่เนี่ยผมก็ไปเล่นเกมมันหนักหน่วงพอสมควรครับด้วยความที่มันเป็นชิปเซ็ตที่แรงที่สุดนะครับณปัจจุบันในฝั่งของ Android นะจากที่ผมเล่นมาจริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่าในฝั่งของเจ้าตัว Xiaomi 12 เนี่ยแอบลื่นกว่านะการกระตุกเนี่ยน้อยมากๆอ่านหน้าจอไปด้วยเล่นไปด้วยเนี่ยบอกได้เลยว่าสบายๆนะครับส่วนในฝั่งของ GT2 Pro ก็ทำได้ดีนะครับผมไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้นะเล่นได้แต่ข้อสังเกตมันอยู่ตรงนี้ครับก็คือในด้านของอุณหภูมิความร้อนบอกได้เลยว่าโอ้โหร้อนมากครับด้วยความที่ในฝั่งของเจ้าตัว GT2 Pro เนี่ยวัสดุที่เขาเลือกใช้มันเป็นวัสดุรักโลกไงมันทำให้ลดคาร์บอนลงนะครับปล่อยแก๊สพิษลดลงก็จริงนะครับต่อให้เขามีระบบระบายความร้อนที่ดียังไงนะครับแต่จากการใช้งานจริงของผมนะครับโอ้โหมือแทบไหม้เลยนะครับคือมันมีอุณหภูมิที่ค่อนข้างสูงนะครับถ้าเกิดว่าเล่นเกมนานๆนะครับจำเป็นจะต้องวางลงแน่นอนนะครับด้วยความที่มันร้อนอยู่ประมาณนึงเลยมาต่อกันที่ในด้านของเรื่องกล้องนะครับเริ่มต้นที่ในฝั่งของเจ้าตัว Xiaomi 12 ก่อนแล้วกันนะครับตัวนี้เนี่ยจะให้กล้องหลังมา 3 ตัวครับตัว main หลักเนี่ย50 ล้านพิกเซลบวกด้วยเลนส์ ultra wide 13 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ telephoto 5 ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าครับ32 ล้านพิกเซลในฝั่งของ GT2 Pro ครับจะให้กล้องหลังมา 3 ตัวเหมือนกันนะครับตัว main หลักเนี่ย50 ล้านพิกเซลบวกด้วยเลนส์ ultra wide ครับ50 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ microscope นะครับ3ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลความพิเศษก็คือทั้งคู่ครับตัวกล้อง main หลักเนี่ยให้กันสั่นแบบ OIS มาทั้งคู่เลยนะครับผมโดยทั้งคู่เนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ 8K 24 frame rate เหมือนกันแต่ว่าข้อได้เปรียบในฝั่งของ Xiaomi 12 ก็คือตัวนี้เนี่ยสามารถถ่าย HDR แล้วก็ HDR10 Plus ได้ด้วยนะครับสำหรับงานวิดีโอนะแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยมีกันสั่นเหมือนกันนะครับผมบอกได้เลยว่าประสิทธิภาพหรือว่าคุณภาพภาพถ่ายภาพวิดีโอเนี่ยดีเหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมว่าจะชอบแบบไหน นะแต่ภาพที่ผมขึ้น insert เนี่ยอาจจะไม่ได้ถ่ายมุมเดียวกันนะครับด้วยความที่เรารีวิวคนละรอบแล้วก็คนละเวลากันนั่นเองก็ต้องขออภัยด้วยนะครับส่วนกล้องหน้านะครับความละเอียดเท่ากันนะครับแต่ว่าจะต่างกันที่ในด้านของความสว่างเอยแล้วก็ skin tone เอยนะครับขึ้นอยู่กับผู้ชมว่าจะชอบแบบไหนมากกว่ากันนั่นเองนะครับการรองรับทั้งคู่รองรับเหมือนกันนะครับก็จะรองรับเป็น 5G นะครับเครือข่าย 5G อย่างแน่นอนแต่ Wi-Fi นะครับผมในฝั่งของเจ้าตัว Xiaomi 12 เนี่ยจะรองรับเป็น Wi-Fi 6 นะครับแล้วก็ Wi-Fi 6E ด้วยนะครับส่วนในฝั่งของเจ้าตัว GT2 Pro รองรับเป็น Wi-Fi 6 นะครับ Bluetooth ทั้งคู่เป็นเวอร์ชัน5.2 นะครับนอกนั้นรองรับเหมือนกันครบหมดเลยพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับก็จะต้องเป็น USB Type C ทั้งคู่นะครับแล้วก็แจ็ครูหูฟัง 3.5 โดนตัดออกไปทั้งคู่อีกด้วยนะครับส่วนในด้านของแบตเตอรี่นะครับเจ้าตัว Xiaomi 12 จะให้ความจุมาอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 67 วัตต์โดยในฝั่งของ Xiaomi เขาเคลมมาว่าจาก0ถึง 100% ใช้เวลาชาร์จเพียง 39 นาทีเท่านั้นเองส่วนในฝั่งของ realme GT2 Pro ครับตัวนี้ให้ความจุมาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็ว 65 วัตต์นะครับโดยในฝั่งของ realme เขาเคลมมาว่าจาก0ถึง 100% ใช้เวลาชาร์จเพียง 33 นาทีเท่านั้นเองนะครับถามว่าคุณภาพแบตเตอรี่ฝั่งไหนดีกว่ากันส่วนตัวนะครับผมรู้สึกว่าแทบจะไม่ต่างกันนะครับโดยรวมๆนะครับทั้งคู่เนี่ยก็ถือว่าอึดใช้ได้นะครับผมส่วนในฝั่งของชาร์จเร็วอันนี้ต้องยอมฝั่ง realme เขาจริงๆนะครับ GT2 Pro ถึงแม้ว่าจำนวนวัตต์จะน้อยกว่าแต่ว่าความเร็วเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าเร็วกว่าแน่นอนนะครับโอเคมาพูดถึงราคากันดีกว่าแน่นอนว่าทั้งคู่เนี่ยราคาเดียวกันนะครับเหมือนกันเป๊ะๆเลยแต่ว่าความจุเนี่ยจริงๆก็แตกต่างกันอยู่นะครับเพราะว่าในฝั่งของ Xiaomi 12 ตัวนี้นะครับจะให้แรมมา8 GB นะครับ Storage 256 ราคา 24,990 บาทนั่นเองในขณะที่ realme GT2 Pro ครับก็จะให้แรมมา12 GB เลย Storage เป็น 256 เท่ากันนะครับราคาเท่ากันนะครับ 24,990 บาทนั่นเองซึ่งจุดๆนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับผู้ชมนะครับว่าจะชอบรุ่นไหนมากกว่ากันคนที่ตัดสินใจจริงๆก็คือคุณผู้ชมครับโดยเราเนี่ยมาทำคอนเทนต์เพื่อเป็นแนวทางให้คุณผู้ชมช่วยในการตัดสินใจแล้วก็ช่วยในการพิจารณาว่ารุ่นไหนเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคุณผู้ชมที่สุดเท่านั้นเองครับ และนี่แหละครับก็คือการ VS กันระหว่าง realme GT2 Pro กับ Xiaomi 12 คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือทั้ง 2 รุ่นนี้ ชอบรุ่นไหนมากกว่ากันสามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลย และก่อนจากกันคลิปนี้ครับอยากจะฝากคุณผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาพวกเราอัปเดตนั่นเองนะครับและคุณผู้ชมครับยังสามารถติดตามพวกเราได้ทุกๆช่องทางครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram Twitter TikTok หรือจะเป็นเว็บไซต์ ZIXZESTER.com ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผมดรีมโมแอลก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ See you again ก่อนละกัน